แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เฮ้ยหนนทรงนี้ก็เท่นะ เท่จัดเลยเฮีย อันนี้เทพนาจาป่ะครับ
แต่งตัวมันต้องเม้มขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูกำลัง งงว่าไอความกว้างขากรรไกรมันคือตรงไหนวะ
ขากรรไกรไหนวะ
จะขากางเกง
กูนึกถึงอยู่แบบว่า
แต่จมูกน่าจะได้แล้วแหละจมูก
แต่งได้เหรอข้างบนแต่งได้เหรอ
มันก็เหมือนคนปกติ
มันเพี้ยนนะถ้าแต่งอ่ะ
หรอ
แต่หน้า
เออ
แต่งทุกอันเลย
ตอนนี้มึงผู้ชายมากๆ
ใช่เหมือนเนี่ยนักเตะเซาหลินยี่อ่ะ
อืม เหมือนใน
อะไรคือนักเตะเส้าหลินมา
นี่ไงที่พวกหัวโล้นๆมันเตะบอลอ่ะ
เขาบอกว่ามึงคือธิดามังกร ถนน มึงก็คือธิดากิ้งกือนี่เอง ดูหัวมันดิ เอาหัวมาให้กูตบดิ อย่า
ดังมาแป๊ะใช่ไหมลุง
<laughs> เออกูบอกมึงแล้วใช่ไหมห้ามตัดรองทรงอ่ะไอ้เหี้ยอาจารย์เขาบอกอยู่ว่าห้ามตัดรองทรงก็ไม่เชื่อนี่ไงมึงโดนไถหัวเลย สภาพ ธิดาวานอน
จมูกมันปกติยังวะ
ไอ้แต่กูก็ไม่เห็นมันเปลี่ยนไปตั้งแต่แรกนะ มันเปลี่ยนจมูกได้ด้วยเหรอวะมันเปลี่ยนได้จริงๆเหรอวะ
เปลี่ยนได้
เป็นได้แต่มันจะเพี้ยนนะดิ
อ้าวใช่เหรอ
ก็จะกลายเป็นพวกแบบ
ใช่
จมูก นั่นแหละพวกพินอคคิโออ่ะ คิดถึงครับคิดถึงรูปนี้
เสร็จนี้มึงมีงานจ้างเลยนะหนน
มีดิเป็นบวชเนี่ย
เป็นแบบว่าเทพจีนธิดามังกรภูเก็ตเขากำลังจะกินเจด้วย
ไม่ใช่ บวชหน้าไฟ
เออ
เยี่ยมไปคุยกันไกลๆกูไม่มีการมีงานทำเหรอวะ
<laughs>
อะ
อ๋อ
กูถามจริง
นี่แหละ
อย่างว่าเนาะ
เร็วมีคิวนะ
คางขนาดรูคางคืออะไรวะ
ขนาดรูคางไม่มีขนาดรูจมูกเอาไว้อะ
ความยาวคาง
ปรับ ให้มันบานๆลูก
เอ้ยกูไปรับพี่คิวแป๊บนึง กลับมามึงต้องไปรับงานนะเว้ยเดี๋ยวพาไปภูเก็ตหนน เฮียหนนได้งานแล้วหนึ่งงาน ช่วงนี้เขากำลังจะกินเจกัน ได้ละเฮีย เพื่อนกูมีงานอีเวนต์แล้วเว้ย ตัด เดี๋ยวเทพมังกร เว้ยงานกินเจ หมาทรง